สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานะคะรีวิวนะคะของเล่นนะคะของเรานะคะที่ซื้อมาใหม่นะคะ เป็นกิ้งก่านะคะ ตัวใหญ่นั่นเอง แต่มีจระเข้นะคะกับพี่ช้างมาให้กำลังใจด้วยนะคะ เป็นกิ้งก่านะคะ ตัวใหญ่นะคะ ใส่ถ่านเดินได้นะคะ มีเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในกล่องนะคะ เป็นยังไงนะคะ กิ้งก่าสวยงามไหมนี่ค่ะ ในกล่องเขา ก็พี่แอบใส่ถ่านไปแล้วแหละ นี่ค่ะ เพราะว่าใช้ถ่าน AA 3ก้อนนะคะ ในกล่องนะคะเขาก็จะเขียนว่าใส่ถ่านนะคะ นี่ค่ะ มีเสียงนะคะ ขยับได้มีไฟนี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ หาซื้อได้เลยนะคะใน Shopee หรือว่า Lazada นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูกล่องนะคะ นี่ตามกล่องมันเป็นแบบนี้นะคะ นี่มันแตกต่างจากจระเข้ยังไงคะน้องๆ ลักษณะเนาะ น่าจะเป็นลักษณะนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ถ่านตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นด้านหางค่ะ ด้านหางของกิ้งก่านั่นเอง 1ก้อนนะคะ 2ก้อน แล้วใส่ถ่าน AA นะคะ 3ก้อนนะคะ ปิดเปิดด้านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ประกอบเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะคะ นี่ค่ะ มีไฟนะคะ ออกตรงนี้ มันน่ารักหรือน่ากลัวคะน้องๆ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ